งานแรกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้มีประเด็นที่เอ่ออาจจะท้าทายความคิดเดิมๆของหลายคนเลย
เรื่องอะไรเหรอคะ
ที่ว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงสำหรับคนรุ่นเก่าเท่านั้นอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เหมือนมีคลื่นลูกใหม่ที่เอ่อน่าสนใจมากๆเกิดขึ้น คือศิลปินดาวรุ่งอย่างน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยครับกำลังพาเพลงลูกทุ่งแบบแบบดั้งเดิมแท้ๆเลยนะ
อือหือ
ให้กลับมาฮิตในหมู่คนรุ่นใหม่หรือ Gen Z อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่แบบต้องจับตาดูจริงๆนะคะ คือข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่เลย ที่พูดถึงน้องต้นข้าวสุปรียา แล้วก็เรื่องที่เพลงลูกทุ่งกำลังถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่
กลุ่ม Gen Z โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ กลุ่ม Gen Z ซึ่งปกติเอ่อเราอาจจะมองว่าเขาค่อนข้างจะห่างไกลจากเพลงแนวนี้พอสมควรนะคะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาลองดูกันมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ทำไมอยู่ๆเพลงลูกทุ่งถึงกลับมาเอ่อเชื่อมต่อกับเด็กรุ่นใหม่ได้ แล้วมันมีความหมายอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่หรือเปล่า
น่าสนใจค่ะ
ลองมาไล่เรียงกันดูนะครับ เริ่มจากความเข้าใจเดิมๆก่อนไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือหลายคนก็น่าจะคุ้นๆกับภาพจำเดิมๆว่าเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงของผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นเพลงแบบสัญลักษณ์ของยุคก่อนๆอะไรแบบนั้น
หรือบางทีก็อาจจะถูกมองว่า เอ่อ เชยไปแล้วสำหรับยุคนี้
อืม ภาพจำนั้นค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยมันมันตรงกันข้ามเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือข้อมูลที่เรามีระบุตรงกันหมดเลยว่า ไม่ว่าน้องต้นข้าวจะไปแสดงที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานวัด งานบุญ หรือว่าเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ
ครับ
จะมีกลุ่มแฟนเพลงวัยรุ่นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ระบุว่าเป็น Gen Z เลยนะตามไปให้กำลังใจเยอะมาก
อ่ะ
เยอะจริง ๆ ค่ะ
โหจริงเหรอครับ อะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ขนาดนั้นล่ะครับ
นั่นสิคะ
เพราะจากที่ดูข้อมูลมาเนี่ยเหมือนว่ามันไม่ใช่การเอาเพลงมาปรับให้เป็นป๊อปหรือเปลี่ยนสไตล์การร้องอะไรเลยนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่กลับเป็นเสียงร้องที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆของน้องต้นข้าวเองนี่แหละ
อือฮึ
ที่มันมันใสมันกังวาน มีลูกเอื้อลูกคอครบถ้วนตามแบบฉบับเลย
ใช่ค่ะ ความเป็นธรรมชาติตรงนี้แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้คนฟังรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่าย
อืม ประเด็นนี้น่าคิดนะครับ การที่เสียงร้องแบบลูกทุ่งดั้งเดิมแท้ๆเนี่ย สามารถจับใจคนรุ่นใหม่ได้
อืม
มันอาจจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเสน่ห์ของความเป็นต้นฉบับ มันมีพลังในตัวมันเองอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเหมือนกับว่า คนรุ่นใหม่เองจริง ๆ เขาก็อาจจะมองหาความความจริงแท้บางอย่างอยู่เหมือนกันนะ หรือที่เรียกว่า authenticity ท่ามกลางกระแสดนตรีที่มันหลากหลายมาก
ครับ
แล้วน้องต้นข้าวก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดี ด้วยความเป็นเด็กรุ่นใหม่ ที่นำเสนอสิ่งที่เป็นรากเหง้าดั้งเดิม ได้อย่างเอ่อน่าฟังแล้วก็จริงใจมากๆ ไม่ได้พยายามปรุงแต่งจนเกินไป
นอกจากเสียงร้องแล้วการเลือกเพลงก็ดูเหมือนจะเป็นอีกอีกจุดสำคัญเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่าน้องต้นข้าวไม่ได้เน้นเพลงแต่งใหม่เลย แต่กลับเลือกหยิบเพลงลูกทุ่งระดับตำนานในอดีตมาถ่ายทอดใหม่
อือหือ มีเพลงใครบ้างฮะ
โอ้โห มีทั้งเพลงของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงอมตะของศิลปิน อย่างศรเพชรศรสุพรรณ
โอ้โห ตำนานทั้งนั้นเลย
หรือแม้แต่เพลงที่อาจจะใหม่ขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเป็นที่จดจำมากๆ อย่างเพลงของตั๊กแตนชลดาอะไรแบบนี้ครับ
อืม การเลือกเพลงแบบนี้ ที่เป็นเพลงที่คนรู้จักอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าฉลาดมากเลยนะคะ
ครับ
มันเหมือนเป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นเลย เพลงเหล่านี้คือทำนองเนื้อหามันแข็งแรงอยู่แล้ว มันมีคุณภาพที่พิสูจน์ตัวเองมาตามกาลเวลาแล้ว
จริงครับ
การที่ศิลปินรุ่นใหม่ หยิบกลับมาร้องใหม่ในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มันไม่ใช่แค่การ cover นะคะ
อ่ะฮะ
แต่มันคือการตีความใหม่ การมอบชีวิตใหม่ให้เพลงเหล่านั้นในบริบทปัจจุบันทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่า เออ นี่คือเพลงที่เข้าถึงได้ แล้วก็น่าสนใจ ไม่ใช่แค่เพลงเก่าๆของพ่อแม่แล้ว
การตีความในแบบของตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ มันทำให้เพลงเก่าเอ่อไม่ได้ฟังดูเก่าตามไปด้วย
ใช่ค่ะ
แต่กลับมีความสดใหม่ผ่านน้ำเสียงการนำเสนอของศิลปินรุ่นใหม่ทำให้คนที่อาจจะไม่เคยฟังลูกทุ่งมาก่อนเลยนะ
อืม
เปิดใจลองฟังแล้วก็อาจจะพบว่า เอ้ย มันไม่ได้เชยอย่างที่คิดนี่นะ
แล้วเสียงร้องของน้องต้นข้าวก็เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้การตีความนั้นมันน่าเชื่อถือแล้วก็น่าฟังอย่างที่คุณว่ามาเลยค่ะ
ครับ
คือความใส ความกังวานที่ผสมกับเทคนิคการร้องแบบลูกทุ่งแท้ๆเนี่ย มันมันสร้างความประทับใจได้ทันทีที่ฟังเลย มันพิสูจน์ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเสน่ห์ของลูกทุ่งมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ
แค่รอ รอคนที่ใช่ จังหวะที่ใช่ในการนำเสนอ
ถูกต้องค่ะ
พอมีตัวศิลปินที่น่าสนใจ เพลงก็ดี บวกกับพลังของยุคสมัยนี้เข้าไปอีก ปรากฏการณ์ไวรัลก็เกิดเลย
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ขาดไม่ได้
นี่เป็นอีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ ในการอธิบายความสำเร็จนี้ใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเน้นย้ำเรื่องนี้มากว่าคลิปการแสดงคลิปการร้องเพลงของน้องต้นข้าว ถูกแชร์แบบกว้างขวางมากบนโซเชียลมีเดีย
อือหือ
โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่ Gen Z เขาฮิตฮิตกันอย่าง TikTok หรือ Instagram Reels อะไรพวกเนี้ย
ยอดวิวเป็นหลักล้านเลยนะคะ ในเวลาแป๊บเดียว
ใช่ครับ หลักล้านเลย
จุดนี้น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าโซเชียลมีเดียมันช่วยกระจาย แต่ต้องถามว่า ทำไมคอนเทนต์ที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆจ๋าๆแบบนี้ ถึงเกิดไวรัลบนแพลตฟอร์มที่ปกติแล้วเหมือนจะเน้นความเร็ว ความใหม่ ความฉาบฉวยได้อะ
นั่นสิครับ ทำไมล่ะครับ
มันอาจจะสะท้อนว่าแม้แต่ในโลกดิจิทัลเอง คนรุ่นใหม่ก็ยังมองหา แล้วก็ชื่นชมความสามารถที่แท้จริงได้นะ แล้วก็ความงามแบบดั้งเดิม ถ้ามันถูกนำเสนออย่างถูกที่ถูกเวลา แล้วก็น่าดึงดูดพอ
อ๋อ
โซเชียลมีเดียก็เลยกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการพาเพลงลูกทุ่ง ข้ามกำแพงไปสู่กลุ่มเป้าหมายใหม่ ๆ ที่แบบไม่เคยอยู่ในเรดาร์มาก่อนเลยค่ะ
ผลลัพธ์ที่ตามมานี้ชัดเจนมากเลยนะครับ มีข้อมูลที่เล่าถึงปรากฏการณ์ที่ว่า เด็กวัยรุ่นจำนวนมากเลย ซึ่งปกติอาจจะฟังแต่เพลงแนวอื่น
ใช่ค่ะ พ็อปสากล ฮิปฮอป เคป๊อปอะไรแบบนี้
อืม ใช่ครับ พอได้มาเจอน้องต้นข้าวผ่านคลิปไวรัลพวกนี้ กลับกลายเป็นเอ่อแฟนคลับตัวยงไปเลย
อือหือ
หลายคนถึงกลับไปหาเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาฟังเพิ่ม หรือว่าร้องตามเพลงเหล่านั้นได้ด้วยซ้ำ
โห
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่น่าทึ่งเหมือนกันนะ
อันนี้มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่าแค่การฟังเพลงตามกระแสนะคะ
ครับ
มันคือการทลายอคติหรือกำแพงในใจที่อาจจะเคยมีต่อเพลงลูกทุ่ง ว่าเป็นเพลงของผู้ใหญ่ เพลงต่างจังหวัด เพลงไม่ทันสมัย
อืม
การที่พวกเขายอมรับแล้วก็ถึงขั้นชื่นชอบได้เนี่ย แสดงว่าสิ่งที่น้องต้นข้าวนำเสนอ มันสามารถสื่อสารแล้วก็สร้างความรู้สึกร่วมบางอย่างที่โดนใจพวกเขาได้จริงๆ
ไม่ใช่แค่เพราะไวรัล
ไม่ใช่แค่เพราะไวรัลค่ะ แต่เพราะคุณภาพและความรู้สึกที่ได้รับจากเพลงนั้นๆ จริง
มีคำพูดหนึ่งจากแฟนเพลง Gen Z ที่อยู่ในข้อมูลของเรา ผมว่ามันมันสรุปภาพนี้ได้คมมากเลยครับ
ๆ ว่ายังไงคะ
เขาบอกประมาณว่า น้องต้นข้าวทำให้ลูกทุ่งไม่เชย แต่กลับเท่มาก
โอ้โห คำว่าเท่นี่
คำว่าเท่นี้แหละครับ คือ keyword สำคัญเลย มันไม่ใช่แค่เพราะหรือน่าฟังนะ แต่มันคือเท่
อืม
ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลย จากที่เคยมองว่าลูกทุ่งคือเก่าหรือ out กลายมาเป็นสิ่งที่คลาสสิกแต่เข้าถึงได้หรือมีสไตล์ในสายตาของพวกเขา
คำว่าเท่ในบริบทนี้มีความหมายมาก ๆ เลยนะคะ มันบ่งบอกถึงการยกระดับสถานะของเพลงลูกทุ่งในวัฒนธรรมป๊อปของคนรุ่นใหม่เลย
ครับ
การที่สิ่งที่เป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยถูกมองว่าเท่ได้โดยคนรุ่นใหม่ ถือเป็นความสำเร็จในการสืบสานและปรับตัวที่น่าชื่นชมมาก
จริงครับ
มันแสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วความเป็นไทยแท้ๆกับความทันสมัยอ่ะมันไปด้วยกันได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลย
อืม เหมือนน้องต้นข้าวเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับว่า ความเป็นลูกทุ่งแท้ๆ ก็สามารถนำเสนอออกมาให้ดูดี มีรสนิยมแล้วก็น่าดึงดูดใจคนยุคใหม่ได้
ใช่เลยค่ะ
และผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มแฟนคลับรุ่นใหม่ๆนะครับ
ขยายวงกว้างกว่านั้นอีก
ใช่ครับ มันส่งแรงสั่นสะเทือนไปในวงกว้างกว่านั้น มีการพูดถึงในหมู่ศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่หลายท่านเลย ที่ออกมาแสดงความชื่นชมปรากฏการณ์นี้
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมา มีการอ้างอิงคำพูดของศิลปินรุ่นใหญ่บางท่านนะคะ ที่มองว่าสิ่งที่น้องต้นข้าวทำเนี่ย เปรียบเสมือนการสืบสานมรดกลูกทุ่งที่ทรงพลังที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับเนี่ย
คำกล่าวนี้มันสะท้อนทั้งความดีใจแล้วก็ความหวังนะคะ ที่ได้เห็นคนรุ่นใหม่ที่มีทั้งความสามารถแล้วก็ความตั้งใจจริง เข้ามารับช่วงต่อลมหายใจให้กับเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของเรามาก
การมีคนรุ่นใหม่เข้ามาสานต่อนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ มันเหมือนเป็นการเติมเติมเลือดใหม่ให้กับวัฒนธรรม
ๆ ใช่ค่ะ
อ่าครับ แต่ยังคงมีชีวิตชีวา มีการพัฒนา แล้วก็สามารถส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อๆไปได้เรื่อยๆ กรณีของน้องต้นข้าวกับเพลงลูกทุ่งนี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก
แล้วมันยังนำไปสู่ภาคที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ก็คือเพลงลูกทุ่งกำลังทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างวัยได้อย่างน่าสนใจมาก
อ๋อ เชื่อมคนต่างวัย
ๆ ใช่ค่ะ มันไม่ได้ถูกจำกัดว่าเป็นเพลงของคนเจเนอเรชันใดเจเนอเรชันหนึ่งอีกต่อไป แต่กลายเป็นสื่อกลางที่ทำให้คนต่างวัยในครอบครัว หรือในสังคมสามารถมีความรู้สึกร่วมกันได้
อย่างเช่น พ่อแม่อาจจะฟังเพราะคิดถึงอดีต
ใช่ค่ะ พ่อแม่อาจจะฟังเพลงที่น้องต้นข้าวร้องเพราะหวนคิดถึงอดีต ส่วนลูกๆหลานๆก็ฟังเพราะชื่นชอบในตัวศิลปิน สไตล์การร้อง แล้วก็รู้สึกว่ามันเท่อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้
กลายเป็นว่าเพลงเดียวกันสามารถสร้างบทสนทนา สร้างประสบการณ์ร่วมกันในครอบครัวได้เลย
ถูกต้องค่ะ จากที่เมื่อก่อนต่างคนอาจจะต่างฟังเพลงคนละแนวไปเลย
นี่เป็นผลลัพธ์ทางสังคมและวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากนะครับเนี่ย
มีพาดหัวข่าวหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่ดิฉันว่ามันสรุปปรากฏการณ์นี้ได้กระชับ แล้วก็เห็นภาพรวมได้ดีมากเลยค่ะ
พาดหัวว่าอะไรครับ
เขาพาดหัวทำนองว่าจากเพลงรุ่นแม่สู่ไวรัลรุ่นลูก ต้นข้าวสุปรียา พลิกนิยามลูกทุ่งสู่ Gen Z
โห ชัดเจนเลยครับพาดหัวนี้
ใช่ไหมคะ มันครอบคลุมประเด็นหลักที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องการส่งต่อข้ามรุ่น พลังของโซเชียลมีเดีย แล้วก็บทบาทของตัวศิลปินเองในการสร้างความเปลี่ยนแปลงนี้
เห็นด้วยเลยครับ พาดหัวนี้สะท้อนภาพได้ชัดเจนจริง ๆ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้สำรวจจากข้อมูลต่างๆ ในวันนี้ก็คือ ปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่เป็นเหมือนตัวจุดประกายสำคัญเลย
อือหือ
ทำให้เพลงลูกทุ่งแบบดั้งเดิม กลับมาได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่ยอมรับในกลุ่ม Gen Z ได้อย่าง น่าทึ่งมาก
โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนหลายอย่างประกอบกันเลยนะคะ ทั้งการเลือกเพลงลูกทุ่งอมตะที่แข็งแรงอยู่แล้วมาตีความใหม่
ครับ
เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ มีความเป็นลูกทุ่งแท้ๆแต่ก็สดใสเข้าถึงง่าย
และที่สำคัญมาก ๆ เลย
และแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ถึงพลังของโซเชียลมีเดียที่ช่วยขยายกระแสนี้ออกไปในวงกว้างอย่างรวดเร็วมากๆค่ะ
และผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของคนรุ่นใหม่ที่มีต่อเพลงลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
จากที่อาจจะเคยมองว่าเก่า หรือไกลตัว กลายมาเป็นสิ่งที่เท่ น่าสนใจ และก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาได้
อืมทำให้เพลงลูกทุ่งมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างวัยได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นสัญญาณบวกมากๆเลยนะคะ ต่ออนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งไทยเรา
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่ามรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี้ยังคงมีชีวิตมีพลัง แล้วก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ ถ้าหากมีผู้ที่เข้าใจแล้วก็นำเสนอได้อย่างเหมาะสมนะคะ
เอาละครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่อยากจะชวนให้ไปลองขบคิดกันต่ออีกสักนิดนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่าจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าว สุปรียาแล้วก็เพลงลูกทุ่งในวันนี้นะครับ
อืม
มันอาจจะนำไปสู่วิวัฒนาการแบบไหนของวงการเพลงลูกทุ่งในระยะยาวได้บ้าง
อืม คำถามน่าคิดมากเลยค่ะ คือเราจะได้เห็นศิลปินรุ่นใหม่ๆ กล้าที่จะหันมาหยิบจับแนวเพลงดั้งเดิมแบบนี้มากขึ้นหรือเปล่าคะ
หรือ
หรือในทางกลับกัน เราจะได้เห็นการผสมผสานที่มันเข้มข้นขึ้น ระหว่างลูกทุ่งกับแนวดนตรีสมัยใหม่อื่นๆ ในรูปแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไปในอนาคต
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าติดตามทิศทางต่อไปจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ น่าจับตาดูมาก
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ๆ สวัสดีค่ะ
รู้รั้วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน